โพปักขิยธรรม 37 ประการ คือธรรมที่เกื้อหนุนต่อการตรัสรู้และการหลุดพ้นจากความทุกข์อริยมรรคมีองค์ 8 ทางสายกลางเพื่อพ้นทุกข์ คือหนทางแห่งความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ในอริยสัจ สี่โดยองค์มรรคทั้ง 8 นี้ ประกอบกันเป็นทางสายกลางที่ไม่ตกไปในสุดโต่ง 2 ทาง คือความหมกมุ่นในกาม และการทรมานตน โดยมีรายละเอียดของแต่ละองค์ธรรมดังนี้ 1. สัมมาทิฏฐิ วงเล็บเปิดความเห็นชอบวงเล็บปิดคือ ความเข้าใจถูกต้องตามหลักธรรม เช่น เห็นชอบในเรื่องกรรมและผลของกรรม อริยสัจ 4. เห็นว่าทุกสิ่งเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เมื่อมีความเห็นถูกต้องในเหตุแห่งทุกข์และการดับทุกข์ จะไม่หลงผิด หลงทาง 2 สัมมาสังกัปปะ วงเล็บเปิดความดำริอบวงเล็บปิดคือ ความคิดที่เป็นกุศล ไม่เบียดเบียน ไม่พยาบาท และไม่ยึดติดในกาม เช่น คิดเมตตา คิดจะช่วยเหลือ คิดปล่อยวาง ไม่คิดพยาบาทหรือผูกใจเจ็บ 3 สัมมาวาจา วงเล็บเปิดวาจาชอบวงเล็บปิดคือ การพูดที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ และไม่พูดเพ้อเจ้อ วาจาชอบทำให้เกิดความสามัคคี มีความเคารพ และไม่สร้างเวรภัย 4 สัมมากัมมันตะ วงเล็บเปิดการงานชอบวงเล็บปิดคือ การกระทำทางกายที่สุจริต ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ และไม่ประพฤติผิดในกาม เป็นการรักษาศีลข้อ 1-3 และฝึกตนให้มีจริยธรรมในการดำเนินชีวิต 5 สัมมาอาชีวะ วงเล็บเปิดเลี้ยงชีพชอบวงเล็บปิดคือ การประกอบอาชีพโดยสุจริต ไม่หลอกลวง ไม่คดโกง ไม่ทำอาชีพที่เป็นโทษ เช่น ค้ายา ค้าอาวุธ หรือค้ามนุษย์ เมื่อมีอาชีพชอบ ย่อมไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น 6 สัมมาวายามะ วงเล็บเปิดความเพียรชอบวงเล็บปิดคือ ความเพียร 4 ประการ วงเล็บเปิดเรียกอีกชื่อว่า สมปทาน 4 วงเล็บปิด ได้แก่ เพียรระวังไม่ให้ความชั่วเกิดขึ้นใหม่ เพียรละความชั่วที่เกิดขึ้นแล้ว เพียรทำความดีที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น เพียรรักษาความดีที่เกิดแล้วให้มั่นคง ความเพียรชอบคือพลังภายในที่ผลักดันให้จิตก้าวหน้าไปสู่ความบริสุทธิ์ 7 สัมมาสติ วงเล็บเปิดความระลึกรู้ชอบวงเล็บปิดคือ สติที่ตั้งมั่น รู้เท่าทันกาย เวทนา จิต และธรรม ตามหลักสติปัฏฐาน 4. ผู้มีสัมมาสติจะไม่หลงลืม ไม่ฟุ้งซ่าน จิตตั้งมั่นและรู้เท่าทันในปัจจุบันขณะ 8 สัมมาสมาธิ วงเล็บเปิดสมาธิชอบวงเล็บปิดคือ จิตที่ตั้งมั่นแน่วแน่ มีอารมณ์เดียว ไม่วอกแวก โดยเกิดจากการปฏิบัติสมถะและวิปัสสนา ความตั้งมั่นในจิตนี้จะช่วยให้ปัญญาเกิด และเห็นความจริงตามธรรมชาติสรุป อริยมรรคมีองค์ 8 คือแนวทางปฏิบัติของชีวิตที่สมดุล ครบทั้งด้านปัญญา ศีล และสมาธิ เป็นทางเดียวที่จะทำให้พ้นจากทุกข์ และไปสู่ความหลุดพ้นอย่างแท้จริง